ค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอานี่มาโอยอีหยัง
ไอ้หยัง
อันมื้อนี้มาเล่นนำพี่เขมนะคะ มาเยี่ยมยามถามข่าว พอดีบ่ได้พ้อกันตั้งว่าอาทิตย์กว่าๆโดนอยู่ต่างคนต่างกลับบ้านนะคะ
โดนจริง เอาอัน
บัดนี้กลับมาพ้อกันแล้วก็เลยมาเล่นนำเลาอยู่ห้อง
มานี่แน่ มาได้ใส่
<laughs> มากับพระเอกต้นค่ะ
เอ
พี่น้อง
อ นั่นละงานที่เขา
<laughs> มากับพระเอกต้นนะคะมาเล่นนำอ้าย
เออ เขาอ้ายบ่เป็นหยังเขาอ้ายบ่เป็นหยังได้แต่เซฟอีหลานำแน่
บ่เป็นหยังพี่น้องเข้าใจอยู่นะคะ
มาหาอ้ายครับอ้ายสวัสดีครับ
เอาไปที่นี่น้องจินก็เลยสงสัยไอ้เขมน่ะนะ
สงสัยหยัง
สงสัยเรื่อง
สงสัยว่าวูไล่พระเอกต้นไหม
นี่หยังอ่ะ
ข้างในข้างใน
<laughs> สงสัยว่า อันทรงผมไอ้เขมนี่ไหมจ้าอยู่ทรงนี่ตลอดเลยบ่
แต่นี่ที่เขากล่องยังมาเขากล่องน้ำพึ่ง
เมื่อไอ้
เอา
นี่ครับ
ตามกันซะตามกันซะ
ทรงผมไหม
มันเป็นอย่างต่อล่ะ
อยู่ทรงนี่ตลอดเลยบ่ทรงเดียวนี่บ่
แม นทรงเดียวนี่แหละ
ยามมื้อคืนก็บ่ม้างติเดี๋ยวนี้
มากบ่ได้เด้เพราะว่าคันมากแล้วมันสิเสียเวลาในการเฮ็ดแต่ละมื้อนี่3 ถึง 4 ชั่วโมง
เอาแล้วมันบ่พังเด้อเฮานอนแหม
แต่ว่า บ่แล้วเนาะยามนอนมันก็มีแนวขอบขอบปึ๊บนี่มันสิปิดใจ
อุ้ย
นอนนอนมันก็บ่เสียทรงนอน
เอา อีหลีติ เอาอีหลี มันมีแนวขอบผมนอนอยู่ติ
โว้ย
<laughs> เอาหนูบ่รู้เลยนี่หนูจึงถามนี่
ก็มีตอนละแต่ยามอาบน้ำเราก็ยังมีหมวกกันเปียกแม่นบ่ยามนอนเราก็มันยามนอนเราก็สิมีหมวกกันทรงผมจั่งซี้
เนี่ย แม่น มีอยู่ มันก็สิบ่แข็งกึดืนพลิกไปพลิกมา
อิหยังแข็งอิหยังแข็ง
แนวขอบ
มัน โอ้ยเงินนักข่าวเด้พี่น้องสัมภาษณ์จั่งใดมันก็สิแข็งสิตัวทรงผมแม่ใส่สเปรย์ เอา เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราไปบ้าน ตามนะ
ไป
ต่อ
อ๋อไปเอาบุญไปร้องเพลงบ่ค่ะ
เดี๋ยว แม่นไปเอาบุญไปเอาบุญเพราะว่าวันนี้เรา มี นัดกับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ายโมงครึ่งครึ่งแล้ว
ครึ่งแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวก็สิขึ้น เวที โอ้ดีใจดีใจมื้อนี้น้องต้นและน้องจินมาเยี่ยมมายามถามข่าว นะครับ ก็ เนี่ยคือนอนคุยเอานั่งคุยกันครับ
เออสบายสบายพี่น้อง
โอ้ยก็ของเจ้าของนะ
นอนคุย บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องให้อภัยหนูก็ให้อภัยคือเก่า
ไอพิษละทีนี่
บ่ได้ผิดดอกแต่ว่า ก็สิว่านคือนอนเว้าจั่งซั้นจั่งซี้นะ
โอ้ก็นอนคุยนำอยู่
จ้าสบายสบายกันเองกันเอง
ก็นอนให้เบิ่งว่าเออเฮานอนรักษาทรงผม
โอ้ วิธีนอน <laughs> เอาไหมเอาไหมนอนไหมอันคันนอนบ่ให้ทรงผมเสียนี่นอนจั่งใดค่ะ
แล้วก็ อันนี้ห้องคอก่อนค่อยๆลง
อ๋อ ต้องมีหมอนหน่อยห้องคอ
ยามกลางคืนถ้าเฮาสิพลิกกิ้งเฮาก็ตื่นค่อย
<laughs> เป็นตาบ่ได้นอนแหะ
ๆบ่แล้ว
ข้าห่วงแต่ทรงผม
คันเฮาสิพลิกข้างกลัวเฮาก็ตื่นก่อนคันพลิกตอนหลับบ่ได้ได้ทรงผม
อ๋อต้องตื่นก่อน
ต้องตื่นก่อน
โอ
เวิธีรักษา
โอ้นี่คือวิธีรักษาทรงผมนะคะพี่น้อง <laughs> คือหนูข้องใจว่า
เข้าใจ
เราคืออยู่ทรงผมนี่ทรงผมเดียวแถงสินะ
โอ้ก็นี่ล่ะ
มาพอเราย่ามใดก็ทรงผมนี่ไหมคะพี่น้อง
นี่ล่ะเห็นบ่มันสิมีหมอนหน่อยได้เอาไว้ห้องคอ
ว่าอยู่หมอหน่อยของเราคือหลายแท้
เอาไว้ห้องคอห้องคอ
รักษาทรงผมสุดยอดสุดยอดอ้ายหนู
แม่นเอาไว้ห้องคอ มันเพราะว่ามันเขาเอิ้นว่าอิหยัง เขาเอิ้นอิหยังก่อนสมัยแต่กี้นี่
อิหยังล่ะ
ที่เขาว่าอั่นแหมอิหยังก่อน
สมัยแต่กี้บ่เป็นตาโดนแท้
โดนเติบอยู่
หนูเกิดบ่ทันดอกซั่น
อิหยังก่อนที่เขาว่าอั่น อิหยังก่อนเนาะไม่แต่ว่าแต่ทรงผมอิหยังอิหยังโอ๊ยจำบ่ได้
โอ้ย ต้องเว้าดอกอ้าย
เออโอ๊ยตายละคาอยู่ปากนี่ว่ะ อิหยังเนาะ โอ้ยพี่น้องถ้ายุค70ที่จำได้อยู่ดอก
มีนี่ <laughs> หนูนี่ล่ะบ่รู้จัก
ยุค70แต่90ก็เฒ่าบ่แฮงอะ70นั่นน่ะรุ่นคุณปู่เลย เอาไปซั่น เดี๋ยวไปอันคุณต่อ มาที่นี่
บ่ทันได้ไป
เอาติว่ามัน
หนูบ่ทันได้ได้คลิป
ฮะ
หนูบ่ทันได้ได้คลิป
ศูนย์
ค่ะพี่น้องวันนี้มาบุกห้องพี่เขมนะคะพี่น้อง
ใช่เก็บ
บุกห้อง พี่ปันปันก็มานะคะเอาไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อพอดีมื้อนี้มีโอกาสได้มาเล่นนำอ้ายเล่นห้องอ้าย นี่ค่ะ ห้องเราบ่มีหยังดอกค่ะพี่น้อง
อีหลีถูก
<laughs> ตัวเพิ่นตาเห็นข้างนอกบ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องนี่แหม
เอา เริ่มนี่ล่ะขั้น
เว้าบ่ทันได้จบบ่มีหยังดอกค่ะพี่น้องมีพวกช่อดอกไม้ที่พี่น้องให้อ้ายเพิ่นมานะคะเป็นกำลังใจเนาะ
แต่ไม่เจอ อืม
เราก็เก็บไว้ หนูก็อยากได้จักช่อหนึ่งหนูก็สิไปเก็บไว้แล้วก็สิไปซื้อตู้โชว์แล้วก็สิเอาช่อดอกไม้นี่ไปใส่ตู้โชว์ไว้ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปบ้านรอบนี้สิไปจ่อผนัง
จอเฮ็ดหยัง
จ่อผนังแล้วก็สิเอามันมา
อันของใจมอง
เรื่อง
อันที่ว่าอ้ายสิเจาะผนังอันเอาช่อดอกไม้ไปไว้น่ะนะ
โอ้ มันเป็นความคิดไงมันเป็นความคิดที่ว่า
สิเฮ็ดจั่งใดเกาะ
เพราะว่า ซื้อตู้มาใส่แหละตู้มันเพราะบางอันช่อมันใหญ่อย่างเงี้ยมันเข้าตู้บ่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าตู้บ่ได้ก็เลยมีความคิดว่าเคยเห็นว่าอัน แจกันที่เขาใส่ อันพวกไม้ประดับไหม
เคยเห็นอยู่จ้ะ
เออที่มันเป็นแก้วแบนๆแล้วก็ ความคิดว่าสิไปเจาะติดผนังปึ๊บ
อ่า
แล้วก็เอาในเสียบ ปึ๊บไว้
แล้วมันสิอยู่ทรงนี่เลยบ่อ้าย
แมนให้มันติดอยู่ผนังในที่นอนเรา
อ๋อ
เพราะว่า
คล้ายๆเฮาแปะรูปใส่ผนัง
ใช่
แต่ว่าอันนี้เป็นช่อดอกไม้
ใช่จะให้เป็นช่อดอกไม้
อาด
เพราะว่ามัน
ความคิดไหม
เป็นช่อดอกไม้ที่ให้มาแล้วกับบ่อยากแก่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับไม่อยากจะแก่ใครเนาะแต่จะให้มันอยู่
แม่นหนูได้หนูก็บ่แกะคือกันงาม
แต่จะให้มันอยู่
อาดความคิดกูดไอเดียเลย
ก็ติดที่
คิดได้จั่งใด
ให้มันอยู่ประมาณจังสี่ปึ๊บ
นี่ อาดพี่น้อง
สลับกันขึ้นมาสิปึ๊บ ประมาณนี้ อะไรประมาณนี้แต่ว่าก็จะให้เอียงๆหน่อยๆนึงเนาะ ประมาณนี้
อ๋อค่ะ
อันนี้คือคิดไว้
คิดแล้วก็สิไปเฮ็ด
สิได้เฮ็ดง่ายบ่บู้ขั้นออกเดินสายก็บ่ได้เฮ็ดเด้
อาสะออนสะออน
เพราะว่าก็
เบิ่งนี่ก็หลายช่อเป็นแต่เราไปเฮ็ดอยู่ดอกค่ะพี่น้อง
แต่ว่าก็ เอาออก หลายช่อแล้วล่ะเพราะว่ามัน อัน นี่ก็ได้เอาไปไว้บ้านนำ แล้วก็
อันอยู่บ้านตอนนี้ก็มีบ่จ้ะ
มีอยู่
ใส่อันตู้ไว้บ่
ใส่ตู้ไว้ใส่ตู้ไว้
คันแม่นหนูได้คือไอ้เข็มอะหนูก็สิไปซื้อตู้โชว์อันใสๆมาใส่ไว้คือกันค่ะ
ได้อยู่ดอก
นี่ <laughs> สมพรปากอายเด้อให้ได้คืออายเนาะ
อยู่ โอ้ยอายกะอันพี่น้องเพิ่นบ่เบิ่งบ่แยงเนาะมันก็ สิว่าจังได
สะออนค่ะพี่น้องมึงเนี่ย
เข้าไปได้ไป
บ่
เพิ่นถ่าเฮาเด้
เอาเบา
เพิ่นถ่าเฮาเด้
ไปงานต่อไป
เอา
เพาะอยู่ฝุ่นต่อไปย่างน้ำป่นกันต่อ
เอาไป
โอเคไปตัวงานพี่น้อง
ไปกระเป๋าหนูดิ
ไปบ้านป่าอำนาจ เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงก่อน
ว่าสิถามอยู่ว่าไปสุดนี่บ่อ้ายซั่นดอก
บ่ละเนาะ
เอา
เดี๋ยว
อุ้ยรูปคู่เพิ่น พี่น่ะ รูปคู่นะคะพี่น้อง
รูปคู่ใส่เดี๋ยวนี้วะ
เอาก็รูปคู่ตัวเออรูปยังนี่รูปคู่ป๊าป๊ากับมามี
อ่า
นี่มากับพระเอกต้นนะคะพี่น้อง <laughs> ทักทายพี่น้องแน่ นี่
ทักทายตะนอนแล้วแม่นติ
ไม่ใส่เสียรอกันนะโอ้ยว่าสิไปเปลี่ยนเสื้อ
เอาไปเออถ่าเลยนี่
เอาเร็วๆเร็วๆ ทาอยู่
พี่ต้นเอาน้ำให้หน่อย
ไม่ได้เปลี่ยนยากดิ ใส่ทับโหลดแล้วเนาะ
กินเดี๋ยวนี้ เอาไปก่อน
อ่ะอย่าถอดเสียออกเด้อ
บ่ถอดบ่ถอด
บ่ต้องถอดบ่นี่แม่คลิปหนูนี่แม่มันสิติด
บ่
โอ
หัวนม
ติดมันจะมาสิติดเป็นเสือนะ
้ สุด เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันสิติดหัวนม
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ไอหัวจะก่อนจะตอบไป
เอาหัวอ่ะหัว
จะตอบซะก่อนหัว
ต่อไปก่อน
สตอปแล้วหัวโหลด
จะตอบยัง
ตอบแล้ว
เอาอีหลีจะตอบยัง อีหลี
เอาหัวสตอปแล้วหัวโหลด
โอ้ย
เอาก็ว่าสตอปก็สิหัวก็สตอปหัวแล้วเนาะ
เอาท้ายไม่ยังท้ายใส่ส่งอ่ะท้ายรถ
เอาพี่น้องอยากเห็นเอาสวม
ใส่ส่งอ่ะท้ายรถ เอาพระเอกเข็มใส่ส่งเป็นไหนเอา
โอ้ย
ทัวร์ลงหนู
เอาไปงานต่อไปงานต่อ
ทัวร์ลงหนูแต่แม่บ่ได้ลงไอ้เข็มเลย
ไปงานต่อไปงานต่อไป
ไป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 
ไป
งานต่อ
โอ้บ่ลงดอกพี่น้อง FC เพิ่น
แต่ ตอบไปงานต่อเดี๋ยวมันกี่เวลามาท่าน
ไปค่ะพี่น้องโอ้อยู่นี่ก็มีรูปอีกโอ้ ติดหอดหน้าประตูไว้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยทายไปตัวหันว่าพี่เอา
ย่านแต่คนบ่ฮู้
มันครบเวลายัง ครบเวลายัง
อีกนาทีหนึ่งเอาก็บอกว่าไอ้ไส้ส่งนี่หนูครบนาทีเลย
ฮะ เออมาฉันมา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 มันครบฉันมา
เอา
บ่แล้วพี่น้องท่านบ่ครบนาที
นายคุณ
<laughs> โอ้มีแนวทายไปเอกเข็มใส่ส่งนี่ล่ะ
บ่แล้ว สิมาใส่สูงตรงไหนเนาะ
ก็อยากอาย
อยากอายจนเนาะ เอากินนมกินนมกินนม
พี่น้องจะน้อยเข้าไปเอ็น
เอากิน
เอามันครบเวลา
บ้านพระ
ให้น้องได้จัก10คลิปมันนะกินนม
เอากินนมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ นี่ชนพร้อม อ่ะดูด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 นมดูดนมกันเร็วดูดนมดูดนมหน่อย
ดูยัง
อันพี่น้องบ่มีหยังกัน นี่ไงพี่น้องอยากให้น้องได้คลิปนะมัน
นี่
อยากให้น้องกินได้คลิปบ่มีแนวสิถ่ายแหมเอาไอ้กับน้องซอยกันนี่นะ
อ้าว
กินนมครับ
นี่กินนมค่ะพี่น้องอุ้ยเอาเงี้ยซ้ำปานเด็กหน่อยอนุบาล
เนี่ยว่าเฮ็ดเฮียเถอะมุดสิขึ้นบนนอนเด้อ
เฮีย
มันคือกันนี่ไหม
โอ
บอกมันเหียใส่มือข่อยนี่มันเหียใส่มือข่อยมันบ่ได้เหียลงพุ่นเหียใส่มือข่อย
้
เด็กหน่อยเนาะ
มาศูนย์เนี่ย
ข้างหัว
เอา ครบเวลายังสิล่ำลาให้บ้านเนี่ย
เอาครบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ครบแล้วบ่เอา
พอกันคลิปหน้ากันพี่น้องขอบคุณน้อง
จังไดก็ขอบคุณดาราช่องนะคะพี่เข็มกับพระเอกต้นนะคะ ขอบพระคุณที่ให้น้องจินได้คลิปนี้นะคะ
เอา
ครับ
ก็จะได้คลิปทุลักทุเลเนาะ
ขอบคุณน้องจินกับน้องต้นมาเยี่ยมมายามกับพี่แต่น้องแต่นุ่งเนี่ยแหละมาเรียนน้ำพ่อได้บอกพ่อได้หัวกัน ท่านน้องมากๆกับบ่ได้เว้าหยอกกัน
อันเว้าไปก็หยอกกันได้ซื้อเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้มีอีหยังหลายนะคะ
อ๋อ
เบาน่องหัวมวนครับพี่น้องครับ
พอกันคลิปต่อไปพี่น้องเดี๋ยวสิเตรียมแต่งตัวไปบ้านงานป่าต่อ
ครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามครับนะครับฝากติดตาม ลำเพลิน Official ทุกท่านทุกๆคนครับ
ครับคลิปนี้เขาว่าเบิ่งจากหมื่นสองหมื่นนั่นวิวได้พี่น้องเด้อนะครับ 20,000
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ให้ในเด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ